Lakoi Dota 2 สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เรามาดู patch 7.29c กันดีกว่านะ เป็น patch สั้นๆที่เพิ่งปล่อยออกมาไม่นานนี้เองนะไม่กี่วันนะฮะ ก็เล็กมากทีเดียวเชียวนะ เปลี่ยนฮีโร่ไม่กี่ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้คอนเทนต์มันสั้นเกินไปนะ เดี๋ยวหลังจากพูดเรื่อง patch นี้จบเนี่ย เดี๋ยวจะไปดูด้วยว่าฮีโร่ตอนนี้เนี่ยแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง win rate เท่าไหร่ แล้วก็ในแต่ละ rank เนี่ยฮีโร่ตัวไหนที่มันเก่งนะเดี๋ยวเราจะกดดูกันใน Dota Plus ที่เป็นเทรนด์ในเกมเป็นข้อมูลในเกมเลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะมีคำถามเข้ามาหลายคนว่าเนี่ยช่วงนี้เล่นฮีโร่ตัวอะไรดีขอ tier list ฮีโร่ meta นี้หน่อยอะไรเงี้ย ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่มั่นใจว่าเฮ้ยนี่แหละคือฮีโร่ meta ไล่ให้ไปแล้วมันจะถูกหมดนะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย meta เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนพูดแหละ เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยมันไม่มี tier list meta แบบเป็นทางการนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำได้แค่ดูสถิติ ผมคิดว่าสถิติเป็นตัวบอกที่ดีที่สุดแล้วแหละว่าฮีโร่ตัวไหนเก่งนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากจบ patch เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกัน เริ่มกันที่ patch ก่อน ล่าสุดเลยนะ 7.29c นะครับ การเปลี่ยนทั่วไป Water Rune นะ ลดลงนะจาก 100 กับ 80 เลือด mana เป็น 80 80 ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ย patch B ก็โดนลดหรือเปล่า หรือ patch สัก patch หนึ่ง Water Rune โดนลดหรือเปล่า อ๋อไม่โดนนะ อันนี้เพิ่งลดนะ ก็ทำให้ฟื้นเลือดน้อยลงนะครับ สงสัยมันฟื้นเลือดมากไปเนาะ <laughs> แต่ Water Rune นี่ดีจริงนะ แล้วผมเห็นภาพที่ คือตอนที่ผมเห็น Water Rune ใหม่ๆ ที่ผมอ่าน patch อ่ะ ผมก็คิดว่าเออโอเคไอคนที่แพ้เลนเนี่ยมันคงมีอะไรที่ทำให้ฟื้นได้มากขึ้นแบบ ไปเก็บ Water Rune ฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่ จริงๆ Water Rune คนชนะเลนเอาไป2อันเลย <laughs> เพราะบางทีแบบไอคนชนะเลนอ่ะมันก็วิ่งไปเก็บฝั่งนึงแล้วมันมีแบบ support มันมายืนเก็บให้อีกฝั่งอะไรเงี้ยโอ้โหเจ็บใจมาก ไอคนแพ้แพ้หนักกว่าเดิมอีกไอคนชนะได้ Water Rune 2อันอะไรเงี้ยนะ ตลกดี โอเค item change นะครับการเปลี่ยนไอเทม Solar Crest Attack Speed Bonus ลดลง 10 นะครับ มันดีขึ้นเยอะนะ คือมันถูกลงแล้วมันก็ buff เพื่อนได้ค่อนข้างโหดเหมือนเดิม แต่ทีนี้เนี่ย Solar Crest มันเป็นไอเทมที่แบบสายอวยเพื่อนพอสมควร คือเราต้องรู้ว่าเราจะกดให้ฮีโร่ตัวไหนอ่ะ คือถ้าคิดจะออก Solar Crest เนี่ยก็ต้องคิดออกแล้วว่าจะกดให้ตัวไหน อันนี้สำคัญมากนะ ไม่ใช่ออกมากดให้ฮีโร่บางตัวที่มันได้ Attack Speed ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ย ก็ไปออกอย่างอื่นดีกว่านะครับ Ring of Basilius ให้ mana regen ตัวเองน้อยลง 0.1 เซงเกะ and ยาชะคายา and เซงเกะนะครับโดน nerf จนได้นะครับ regen amp ลดลงจาก 30% หรือ 25% คือ nerf นิดเดียวนะ ยังดีอยู่แน่นอน คือผมอยากเห็นไอเทมเซงเกะ and ยาชะกับคายา and เซงเกะเนี่ยโดน nerf เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะ เพราะว่าโอ้โหมันฮิตเยอะอะช่วงเนี้ย แล้วมันก็ยังให้ status resistance ที่คุ้มมากๆอยู่ แต่อย่างไอเทมชิ้นนี้เนี่ยถ้า nerf เยอะไปก็จะไม่มีใครออกเลย เพราะว่ามันเป็นไอเทมที่ passive นะ ไม่ได้มี skill กดใช้อะไรนะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ในจุดที่ ประมาณพอเหมาะพอควรเนี่ยก็จะดีนะกับ ไอเทมดาบคู่เหล่านี้นะ Sentry Ward รีไวขึ้นว่ะโอ้โหทุกคนจาก 85 วิเลย75 วิครับ คือเดี๋ยวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า support เล่นง่ายขึ้นนะ เพราะว่า Observer Ward ฟรี Sentry Ward ถูกลงนะ การปัก Sentry บ่อยๆ หลาย ๆ ที่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นไปแล้วในเกมตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเล่นเป็น support 5ตำแหน่งที่ซื้อวอร์ดเนี่ย ก็อย่าลืมปั๊ม Sentry มาเยอะ ๆ นะ พกไว้ 2-3 อัน 4 อันก็ไม่ผิดนะ เพราะว่ามันปักได้แทบทุกที่ใน map อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นปักฝั่งตัวเองกัน vision ศัตรูหรือปักฝั่งเขาเพื่อยึดพื้นที่นะ มันก็ใช้ Sentry Ward ทั้งนั้นนะครับ Batrider ได้ buff ว่ะหูเดินไวขึ้นครับ attack range ไวอุ้ย Batrider ตีไกลขึ้น <laughs> ผมไม่เคยเห็น buff อันนี้มาก่อนเลย Batrider ตีไกลขึ้นเนี่ยแต่ไม่น่าเชื่อครับ Batrider ตีไกลขึ้นแล้วนะฮะทุกคน Beast Master ครับ YX Scepter ไม่ให้ bonus damage แล้ว โอ้โห nerf คาถาฟ้าไปอีกว่ะ แต่เอาจริงผมก็ยังเห็นเล่น Beastmaster เลนกลางกันอยู่ดีนะ แต่ว่ามันก็โดน nerf ไป 2 รอบติดแล้วนะ กับไอ้คาถาฟ้า Beastmaster เนี่ย โอ้โห สายขวานซิ่ง ไม่น่าเชื่อเลยทุกคนมันมาไกลมากเลยนะ จากตอนนั้นที่ผมยังเล่นเป็นมีมอยู่เลยว่า Beastmaster เป็นตัวตีไกลอ่ะจนมาถึงทุกวันนี้มันเป็นสาย meta แล้วอ่ะ โอ้โห มันมาไกลจริง นึกถึงกี่ครั้งก็ยังรู้สึกเหมือนเป็นแบบ ผู้สร้างอนาคตอะไรเงี้ย โอ้ยไป buff Inner Beast ว่ะ คือเขา nerf ขวานแรงๆแล้วไป buff aura แทน อารมณ์ว่าเนี่ยไปเล่นออร่าเหมือนเดิมดีไหมไปเล่น offlane เหมือนเดิมดีไหมครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ เนี่ย buff พวก talent เกี่ยวกับลูกให้เยอะเลยเนี่ย buff talent ให้ด้วย โอ้โห ไอ nerf talent Primal Roar แต่ไป buff talent พวกลูกๆ Broodmother ครับ Scepter ไม่ unlock max move speed แล้ว อ้าวโหย แค่ตอนนี้เนี่ยก็แทบไม่ออกคาถาฟ้ากันแล้วครับแมงมุม ทีนี้เนี่ยพอ nerf แบบนี้เนี่ยก็ยิ่งไม่น่าออกเข้าไปใหญ่เลย เพราะตอนนี้ move speed มันก็ตันที่ 550 แล้วนะฮะ คือ Scepter เนี่ยของเดิมเนี่ยแมงมุมนี่มันวิ่ง 600 700 สบายใจเฉิบวิ่งไล่คนสบายใจมาก โอ้โห nerf แบบเจ็บๆไป Centaur Warrunner ครับโดน nerf stun cooldown นานขึ้นครับ เฮ้ย โห Hoofstomp นี่โดน nerf อีกแล้วเหรอ ผมจำได้ว่ามันเคยโดน nerf มาแล้วช่วงหนึ่งนะ talent ลดลงด้วยนะครับ Dawnbreaker โดน nerf agi ลดจาก 20 บวก 2.4 เหลือ 14 บวก 1.7 โหโดน nerf agi แบบหนักข้อสุดๆ armor หายไปแบบ armor หายไปหนึ่งอะช่วงยืนเลนอะหายไปเลยอะหนึ่งอะ แล้ว agi หายไป 0.7 ต่อเลเวลนี่ถ้ากับตีช้าลงแล้วก็ช่วง late game จะมี armor ที่น้อยลงด้วยนะ โห Celestial Hammer ก็โดน nerf mana แล้วใช้ mana เยอะขึ้นนะโดน nerf talent ด้วย Dawnbreaker เนี่ยหลังจาก buff แรงๆ คือ Dawnbreaker เนี่ยเป็นฮีโร่ใหม่ที่เจ๋งดี คือปล่อยมารอบแรกปุ๊บ โอ้โหอย่างห่วยแตก แล้วพอมันห่วยเกินไปเนี่ย win rate 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ buff ซะแรงเลย โอ้โห buff stat buff strength buff ตัวเลข skill จน win rate พุ่งเป็น 50 กว่า แล้วก็เลยเนี่ย nerf นิดหน่อย <laughs> ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มสมดุลแล้วแหละ ตลกดี ตลกเพราะว่ามันอ่อนมากตอนแรกเริ่มสุดเนี่ยแหละ Grimstroke นะครับโดน nerf move speed Ink Swell นิดนึง แล้วก็โดน nerf เวลา stun ด้วยนะครับ เอ้ยแต่เวลแรกนานขึ้น 0.1 วิว่ะแต่เวลสุดท้ายสั้นลงนะครับ ก็ Ink Swell นะเป็น skill ที่ดีมาก ๆ อยู่แล้ว Hoodwink Bushwhack เพิ่มระยะ เพิ่มเวลา stun เพิ่ม speed projectile โอ้โห ทุกคนผมบอกเลยบรรทัดสุดท้ายเนี่ยดีที่สุดเลย ใครที่เคยเล่น Hoodwink จะเข้าใจผม ตาข่ายมันลอยช้ามากคือ late game อย่าหวังว่าจะโดนถ้าเกิดไม่ได้กด combo ต่อกับอะไรสักอย่างอ่ะคือต้นเกมเนี่ยตาข่ายมันยังสามารถกดดักทางฮีโร่ได้เพราะว่าเขายังเดินช้าๆอยู่ไง แต่พอ late game ที่ทุกคนเดินไวทุกคนมีโอ้โหออร่าที่เท้ามีของบ้าบออะไรไม่รู้เนี่ยตาข่ายนี่กดโดนอย่างยากเลยคือวิ่งจึ๊กเดียวมันหลบออกมาแล้วอะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นการเพิ่ม projectile speed เนี่ยผมว่าดีสุดละ Invoker ครับโดน nerf attack speed จาก Vex เยอะเลย อันนี้คือการ nerf Invoker สายลมชัดเจนนะ Invoker สายที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือสายลมทอร์นาโด EMP ดีที่สุดมานานแล้วนะว่าสาย Exort มันฟาร์มเยอะไป แต่สาย Exort เนี่ยถ้าอยู่ในทีมที่มี line-up ที่อวยเนี่ยมันก็เล่นได้โหดอยู่เนื่องจาก Sunstrike เติม damage ได้ทุกที่นะครับ Keeper of the Light นะ buff Spirit Form cooldown น้อยลงแล้วก็heal แรงขึ้นนะ Kunkka เดินไวขึ้น 10 เนี่ยเฮ้ย Kunkka เดิน 315 แล้วว่ะทุกคน Kunkka เดินไวนี่น่ากลัวนะเว้ย อย่าลืมว่ามันมี skill จับ X Mark จับแล้วตายเลยนะ โอ้โห main Kunkka นี่ชอบแน่ๆ เพราะวิ่งเร็วขึ้น 10 นี่มีผลแน่ๆ มีผลแน่ๆ บอกเลย Lycan ก็วิ่งเร็วขึ้น 10 นะ Lycan นี่คือ buff เท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอนะ ยังคงคิดถึงหนังสืออยู่ Magnus INT เพิ่มต่อเวลนะ นิดหน่อย Monkey King นะได้ buff Boundless Strike cooldown น้อยลง เอ้ย ไม่ใช่ เวลสุดท้ายน้อยลงแต่เวลแรกนานขึ้น Tree Dance Night Vision เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็มี talent บวก Tree Dance Vision buff Monkey King นิดหน่อยนะ โดยเฉพาะ Boundless Strike เวล1ซึ่งก็เห็นด้วยนะ คือ Boundless Strike เวล1 stun 0.7 วิ บางทีก็คิดในใจเหมือนกันว่าอัพมาทำไมอะไรเงี้ย เหมือน mini stun นะ Morphling โดน nerf Agi Gain Nyx Assassin นะ shard ไม่ break move speed limit แล้ว คือตอนนี้กลายเป็นว่าแทบไม่มีอะไร break move speed limit แล้วนะตอนเนี้ย ไม่มีอะไรวิ่งได้เกิน 550 แล้ว ก็ปรับกลับมาเยอะนะหลังจากแบบโอ้โหวิ่งกันมันเลยอยู่ช่วงหนึ่ง Puck อ้าวตัวนี้โดนหลายทีแล้ว มันเก่งจริงช่วงเนี้ยก็ยังเก่งอยู่ดีเนี่ย Dream Coil โดน nerf cooldown เป็น 80 วิทุกเวล break damage โดน nerf ไป101ทุกเวลครับผม เวล 6 เนี่ยเสียหายสุดเพราะจาก 300 เหลือ 200 ครับ คือ Puck มันเก่งอ่ะ มันเก่งด้วยหลาย ๆ อย่าง คือ skill เยอะพลิ้วแล้วพอมันมี talent มาเติมมี Witchblade มาเติมเรื่องการโจมตีเนี่ยโอ้โห เป็นตัว mid ทำเกมที่ดีมาก Dream Coil นี่จับพวกตัว blink blink พลิ้ว ๆ นี่นิ่ง ๆ อยู่เลย 5 วิในนั้นเนี่ย ก็จริง ๆ nerf นี่นิดเดียวนะเนี่ย ไอ้ damage อะ nerf เยอะแต่ว่า cooldown เนี่ย10 วิก็ยังเร็วอยู่ดีอ่ะ Queen of Pain นะครับ Scream of Pain กว้างขึ้นใช้ mana เวลสุดท้ายน้อยลงนะ แล้วก็ talent ดีขึ้นด้วย buff Queen of Pain นะ Queen of Pain หลังๆเนี่ยเริ่มหาย เริ่มหาย Snapfire Realm Shredder ใช้ mana cost เพิ่มแล้วก็ buff duration ลดลง ก็คือ nerf skill นี้ ไอ้ skill เนี้ยน่าสนใจมากครับ Realm Shredder เนี่ย คือเดี๋ยวนี้ Snapfire เขาอัพ skill นี้นำกันแล้วนะ คือ Realm Shredder เนี่ย ตอน Snapfire ออกมาใหม่ๆเนี่ย skill นี้เขาไม่อัพกันเลยนะ คืออัพ1-2 เพราะว่ามันแรงกว่า ทีนี้เนี่ยเขาก็ buff ทำการ buff skill นี้มาจนตอนนี้มันแรงมากแล้ว คือมันยิงต่อนัดอะ95 damage ต่อนัด อันนี้คืออัพเต็มนะ 95 damage ต่อนัด แล้วยิงเร็วมากถูกป่ะ แล้วยิง 6 นัด 95คูณ6เนี่ยก็ 570 เพราะฉะนั้น Snapfire เนี่ยทำ damage กายภาพได้ 570 หน่วยตอนที่อัพ Realm Shredder เต็มเนี่ย กลายเป็นว่าแรงเฉยเลยอะแล้วคือมันมีเหมือน patch แรก ๆ ที่ Realm Shredder มันลด attack speed คน เดี๋ยวนี้มันเจาะเกราะคนอะคือมันมีประโยชน์กว่าเยอะไง ทั้งยิงแรงกายภาพและทั้งยิงเจาะเกราะด้วย มันเลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ Snapfire ออก Medallion อะออก Medallion ชิ้นแรกลดเกราะศัตรูแล้วอัด Realm Shredder เข้าไป คือต้นเกมเนี่ยฮีโร่แบบพวกสาย int เนี่ย armor น้อยถูกปะโดน Medallion ลดเกราะไป 6 ติดลบ สมมุติเกราะ 5 ติดลบ 1 โดน Realm Shredder ยิงยับยับ damage 570 นั่นนะที่คูณเมื่อกี้เข้าเลือดเน้นๆอย่างกับ pure damage คือแรงมากนะผมบอกเลยไอ้ combo ใหม่เนี่ยคือขอแค่ Medallion ชิ้นเดียวต้นเกมนะ คือ combo นี้ timing ไม่เยอะนะเอาช่วงต้นเกมที่ฝั่งตรงข้ามยังไม่มีเกราะคือเวล7ได้ Medallion มากดใส่ศัตรูเจาะเกราะแล้วยิงซัด Realm Shredder ใส่โอ้โหแรงมากแรงมาก จริง ๆ ลองดู Terrorblade นะ base strength เพิ่มจาก 15 มา 16 buff Terrorblade นิดหน่อยนะ บวก talent นิดหน่อย แล้วก็สุดท้าย Timbersaw ครับ เพิ่ม cooldown ของ Flamethrower skill นี้ดีมาก ไอ้ skill charge Timbersaw เนี่ย เผาฮีโร่ก็แรงเผาบ้านก็ได้ คือกลายเป็นว่ามันอุดจุดอ่อน Timbersaw ที่บางทีเวลา skill มัน cooldown มันไม่มี damage อะแล้วมี Flamethrower มาเนี่ย damage เพิ่มเข้าไปอีก โอ้โห ดีมากๆ damage ต่อเนื่องด้วย อันนี้ก็คือ patch เล็กๆครับ 7.29c นะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่สำหรับผมเนี่ย Dota ก็สนุกมากๆนะอีกช่วงหนึ่งนะ เนื่องจากผมรู้สึกว่าฮีโร่ทุกตัวมันก็เอาไม่ทุกตัวดีกว่าแทบทุกตัวมันก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงที่เล่นได้หมดนะ ทีนี้ก็ patch นี้ก็ประมาณนี้แหละที่ nerf แรงๆ ก็จะมีแบบ Dawnbreaker นะ Beastmaster เนี่ยเอาขวานออก แล้วก็ ปักอะไรเงี้ย แต่ปักก็ถือว่า nerf เบาๆ Sunderfire nerf เบาๆ ส่วนใหญ่ก็เบาๆเท่านั้นแหละ ไม่ค่อยมีอะไรแรงๆนะ buff ก็ buff เบาๆเหมือนกัน โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูคอนเทนต์พิเศษกันก็คือเรามาดูเทรนด์กันว่าตอนนี้เนี่ยฮีโร่ตัวไหนเป็น meta บ้างนะ คือในเกมเนี่ย ใครที่สมัคร Dota Plus ไว้จะเห็นตรงนี้นะ กดที่แท็บฮีโร่แล้วกดที่เทรนด์นะครับ แล้วสิ่งที่มันเจ๋งคือมันแยกตาม rank ให้ด้วย คือบางทีถ้าไปดูตามเว็บหรือไปดูที่อะไรสรุป meta ฮีโร่เนี่ยบางทีมันเป็น meta ฮีโร่ของ rank ไหนเราไม่รู้ไง คือส่วนใหญ่มันขึ้นอยู่กับคนเขียนน่ะ อย่างเช่นถ้าเป็นพวก pro player ทำ tier list อ่ะ ก็อาจจะเป็น tier list ของ Immortal เนอะปะไม่ใช่ tier list ของ Archon ซึ่งมันมีแนวโน้มที่จะเป็นคนละตัวกันนะ พอเห็นภาพปะคือฮีโร่บางตัว Immortal เล่นได้ดี แต่ Archon เล่นได้ห่วย แต่มันเพราะฉะนั้น meta มันอาจจะต่างกัน คือดูง่ายๆดูลองดูในเกมก็ได้อย่างเช่นเนี่ย อย่างเวลาดู meta เนี่ย ถ้าผมดูใช่ไหม ผมจะดู win rate ก่อน แต่ว่าถ้า win rate เยอะแต่ pick rate น้อยเนี่ย ก็จะไม่นับ เพราะว่ามันแปลว่ามันเป็นฮีโร่ที่เฉพาะทาง แต่ถ้า win rate เยอะและ pick rate เยอะด้วยเนี่ย อันนั้นอ่ะถือว่า meta ได้อยู่ อย่างเช่นมาดู rank Archon ตอนนี้เนี่ย จะเห็นว่า Ancient Apparition เนี่ยน่าสนใจมาก เพราะเป็น support ที่ win rate 55% pick rate ก็เยอะเกิน 10%นี่ใช้ได้ เนี่ย อย่างเงี้ยผมคิดว่าตัวเนี้ยเราเรียกว่าเป็น support meta ได้ แล้วถามว่าอ้าวคิดต่อว่าทำไมมันถึงเป็น meta ใน Archon ล่ะ เพราะถ้าไปกดดู Immortal เนี่ย จะสังเกตว่า AA เนี่ยก็เก่งแต่ว่าน้อยกว่าหน่อย น้อยกว่า Archon หน่อย คือ AA เนี่ยคืออารมณ์ว่าแบบเนี่ย rank น้อยๆเนี่ยดีมากเลยนะเห็นปะพอ rank เยอะมากเนี่ยก็ลดมาหน่อย เพราะผมมองว่า AA เป็น sup ที่ต้องรู้จังหวะเพื่อนนิดหน่อย แล้วก็ skill มัน global แล้วก็ late game โหด เพราะฉะนั้นเวลาเกมมันยาวๆเนี่ย AA เนี่ยจะโหดมากเพราะเป็นเปอร์เซ็นต์ไง18%ตายเลยเหมือนคลิปล่าสุดอ่ะ อันเนี้ยเพราะฉะนั้น support ช่วงนี้เนี่ยก็ลองฝึกเล่นตัวนี้ได้นะครับ อ่ะ มาดูแยกตำแหน่งกันอย่างถ้าเป็น support เนี่ยช่วงนี้เท่าที่ผมดูจากทุก rank นะโดยสรุปนะ ผมให้ 1 Ancient Apparition 2 Nyx Assassin Nyx เนี่ยเป็นตัวที่ป่วนมากแล้วผมคิดว่ามือใหม่ก็เล่นได้ แล้วก็ฮีโร่ที่น่าสนใจอีกตัวที่เป็น support เนี่ยก็คือ Silencer นะครับ Silencer เนี่ยมันอยู่top top เกือบทุก rank เลยเนี่ยตรงเนี้ย rank Hero Silencer นี่อยู่อันดับ 6 นะ Silencer เนี่ยมันน่าสนใจตรงนี้ว่ามันก็เป็น support อีกตัวที่ scale ขึ้น late game ได้ดี เนี่ยไอ้ rank Legend เนี่ยก็ win rate 52%นะ ก็คือไม่น้อยนะ เกิน 50%ก็ถือว่าโอเคละ ถ้า 55 ขึ้นเนี่ยถือว่าเก่งมาก AA นะ55 เพราะฉะนั้น support ช่วงนี้ 3 ตัวที่ถ้าจะให้แนะนำ support นะคือ Ancient Apparition แล้วก็ Silencer แล้วก็ Nyx นะครับ Nyx เนี่ยจะออกอารมณ์ sup 4มากกว่า ประมาณนั้นก็ลองไปเล่นกันดู แล้วก็ Warlock นี่ก็นิดหน่อยแต่ Warlock เนี่ย pick rate น้อย อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือไลออนนะ เดี๋ยวนะดูก่อนไลออนมันอยู่ไหน จริงไลออนเนี่ยในเกมไม่รู้อยู่ไหน แต่ว่าเห็นในเว็บโหดมากเลย ไลออนไลออน นี่ไลออนอยู่นี่ไลออนเนี่ยเป็น support ที่ pick rate เยอะมากเดี๋ยวให้ดู คือถ้ากดเรียงตามการเลือกอะไลออนนี่อยู่top top เลยกับชาแมนเนี่ยแปลว่าถ้าตามความฮิตอะไลออนกับชาแมนก็นับเป็น meta ได้เหมือนกันแต่อย่างไลออนเนี่ย win rate ไม่ถึง 50 แต่อย่างชาแมนเนี่ย pick rate เยอะมาก win rate เยอะมากเนี่ยเล่นได้สองตัวนี้เนี่ยมันยิ่งกับ อะไรอะพูดอะไรดี มีประโยชน์ทุก rank อะเพราะมันมีสังเกตว่าที่มันมีคู่ก็คือมันมี Hex มันมี Hex ใช่ไหมแล้ว Hex เป็น skill ที่ skill อยู่ที่โคตรดีในเกมนี้มีประโยชน์ทั้งเกมอะเพราะฉะนั้นเล่นได้เลยนะเนี่ยไลออนกับชาแมนนี่ฝึกเล่นได้เลยผมว่ามีประโยชน์มากๆไลออนก็เด่นเรื่องแบบฆ่าฮีโร่เร็วๆ ส่วนชาแมนก็สามารถปักงูดันป้อมได้อะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ ส่วนตัว offlane นะแน่นอนว่า Dawnbreaker เนี่ยผมว่ายังเป็น offlane ที่ดีมาก ส่วนตัวผมเล่น Dawnbreaker offlane เนี่ยติดใจมากๆนะ แล้วก็มา offlane นี่ก็คือ Dawnbreaker มา แล้วก็เรามาดูกันว่าตัวไหนเป็นอันดับ 3 ของ offlane นะแต่ Dawnbreaker เนี่ยอันดับ 1 แน่นอนนะ คือลาก่อยเล่นเองก็ชนะเยอะเหมือนกัน ถ้าลาก่อยชนะเยอะเนี่ยก็แปลว่ามันน่าจะใช้ได้แหละ เพราะถ้ามันใช้ไม่ได้เนี่ยลาก่อยก็จะแพ้นะ เพราะลาก่อยช่วงนี้คือ แอบเกาๆเหมือนกัน แล้วก็ดูเหมือนตัวที่ตามมาจะเป็น X นะ X กับ Legion Commander แนวๆนั้น เซนทอร์เนี่ย เซนทอร์ก็เพิ่งโดน nerf ไป เซนทอร์ก็เล่นได้นะ win rate เยอะอยู่ offlane คลาสสิกที่ยังเล่นได้ก็ช่วงนี้ที่เป็นที่รู้สึกว่าเล่นได้นะก็มีเซนทอร์มี X มี Legion Commander นะครับ Dawnbreaker ประมาณนี้นะ แล้วก็ตัว carry มาดูตัว carry กัน ผมจะกดแบบเฉลี่ยเฉลี่ยหลายๆ rank นะ จะได้แบบเห็นภาพ carry เนี่ยตัวหนึ่งที่เด่นมากคือ Juggernaut นะ Juggernaut เนี่ยpick rate ก็เยอะ win rate ก็เยอะเนี่ย pick rate เยอะมาก Juggernaut เนี่ย pick rate rank Immortal Divine เยอะมาก Ancient เยอะมาก Legend เยอะมาก Archon เยอะมากเห็นปะแล้ว win rate นี่คือ 50 นิดๆ แทบทุก rank เลย มีแค่ rank เยอะๆ ที่แบบ 49 ซึ่งก็นั่นแหละ Juggernaut นะโหดมากๆ carry ช่วงนี้นะครับ คือมันบิวได้หลายแบบเลยนะ Juggernaut อ่ะแต่หลักๆก็คือเป็นคาถาฟ้าแหละ ไอ้ Swift Slash เนี่ย สุดละ แล้วก็ carry Overlord เนี่ยมันผมเห็นมือใหม่เล่นกันเยอะนะ แต่ว่ามันไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นนะ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ผมรู้สึกว่า Overlord มันไม่ใช่ตัวแบกอะผมคิดว่าถ้าตัวแบกมือใหม่ๆ น่าจะเป็นแบบอารมณ์ Wraith King มากกว่า Wraith King เนี่ยถ้าเกิดเล่นมือใหม่เนี่ยผมว่า rank ไหนก็แบกได้นะแบบไม่ใช่ rank ไหนก็แบกได้ตำแหน่งไหนก็แบกได้นะคือเอา Wraith King ไป safe lane ไป offlane ไป mid อะไรเงี้ยออก Midas Radiant ฟาร์มไวๆเนี่ยมันแบกได้ทุกเกมอ่ะดูดิดู rank น้อยๆดิเนี่ย Wraith King อันดับ1 win rate 55%เนี่ย Wraith King 54% Crusader 53% แล้วทุก patch นะผมบอกเลย Wraith King นี่เป็น King of Low Rank MMR เลยอะ คือได้ทุก patch อะผมบอกเลยถ้ามือใหม่เล่น Wraith King เป็นนี่คือแบบไต่ rank ง่ายมากง่ายมากๆ เกิด 2 ชีวิตอะยังไงฝั่งตรงข้ามก็พลาดมาลุมฆ่าแล้วให้เราฆ่าคืนแน่นอนอะแน่นอนเลยอะ ส่วนถ้า rank เยอะๆหน่อยขึ้นมาหน่อยก็ Wraith King ก็จะมีประสิทธิผลน้อยลงนะ คือ Wraith King ก็ไม่ได้ติด top แล้ว แต่ก็ยังเกิน 50%อยู่ดีก็ถือว่ายังเล่นได้ไง เพราะฉะนั้นเล่น Wraith King ช่ำๆเนี่ยก็ เรียกได้ว่าใช้ยาวๆนะ มีประโยชน์ยาวๆ ใช้ยัน Immor ได้เลยนะ ก็นั่นแหละ Wraith King จะก็นอนนะประมาณนั้นนะช่วงนี้นะครับ Broodmother เนี่ยก็เริ่มเห็นมาเล่นเป็น carry นะ แต่ส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันจะเป็นฮีโร่เฉพาะทางก็ยังไม่อยากแบบแนะนำว่ามันเป็นตัว meta อะไรขนาดนั้น Phantom Lancer เนี่ยก็อยู่ในจุดที่พอได้นะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเก่งมากอะไร Ursa เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่ามันยังเก่งอยู่นะ pick rate ก็เยอะ win rate ก็เยอะนะ แล้ว Ursa เนี่ยยิ่ง rank น้อยก็น่าจะยิ่ง win rate เยอะเหมือนกัน เพราะว่า มันเป็นฮีโร่สาย kill อะ Ursa Ursa เอ๊ะ Ursa rank ไม่น่าเชื่อ Ursa rank Guardian win rate 50.5 วะคิดว่าจะเยอะกว่านี้เนี่ย โอ้เป็นพวก Riki มาแทน นั่นแหละก็ประมาณนั้น แต่ Ursa คือมากกว่า 50%ทุก rank อยู่แล้วนะ แล้วก็สุดท้ายคือตัว mid ตัว mid ที่ช่วงนี้เนี่ย ดูดีขึ้นมาเลยก็คือ Invoker นะ Invoker เนี่ยคือแบบเนี้ยมันถึงโดน nerf Vex ล่าสุดไง คือมันค่อนข้างคล่องตัวนะกับ Tornado EMP แล้วก็แบบวิ่งไล่เผาคน ก็ไม่อยากพูดถึง Invoker เยอะขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเป็นมือใหม่หรือมือกลางๆเนี่ย ก็ผมคิดว่าเล่น Invoker ยังไม่ได้หรอกนะ <laughs> ก็เล่นตัวอื่นได้นะ แต่ถ้าฮีโร่ตัว mid ตัวอื่นเนี่ยที่อย่าง win rate เยอะๆในช่วง DY ช่วงนี้เนี่ย ก็นอกจาก Invoker เนี่ยที่จะเห็นนะ ก็มี Templar Assassin นะ กับ Windranger อะไรเงี้ย แต่ตัวอื่นๆเนี่ยอย่างพวก Tinker หรือ Huskar เนี่ยมันก็จะเป็นดาวเฉพาะทาง คือ mid เนี่ยถ้าเป็นยิ่ง rank เยอะเนี่ย mid มันคือ last pick แทบจะอยู่แล้วอะ่ะ เพราะฉะนั้นนอกจากพวกฮีโร่ที่เราคุยกันเนี่ยมันจะมีตัวแบบเนี่ยตัวขโมยเกมอะ่ะเขาเรียกตัวขโมยเกมแบบแมงมุมมีโป้อะไรเงี้ย วิเศษ mid อะไรเงี้ยพวกเนี้ยถ้าเกิดมันไม่มีตัวเคาน์เตอร์แล้วไอ้คนเล่นมันเล่นเป็นเนี่ยมันก็เล่นได้ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตำแหน่งไหนขึ้นอยู่กับ meta น้อยที่สุดก็สำหรับผมเนี่ยก็คือ mid lane เพราะว่า1คือ mid lane เห็นฮีโร่4ตัวละมันเลือกตัวแก้ทางได้ ซึ่งตัวแก้ทางเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับ meta อยู่แล้ว มันคือเราเห็นว่าอะไรแก้ทางได้ กับอีกอันหนึ่งคือมันอยู่ที่ pool ของผู้เล่นน่ะเพราะถ้าสมมุติเป็นเซียนมีโป้แล้ว กดมีโป้มา last pick แล้วรู้ว่าเกมนี้เล่นได้โอกาสชนะมันก็เยอะอยู่แล้วนะ อย่างเวลาไอ้พวกแนวแนวมีโป้เนี่ย win rate เยอะๆอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับฮีโร่เก่งนะแต่แค่ว่า Win rate มันจะเยอะกว่าฮีโร่ตัวอื่นเพราะมันโดน last pick แล้วคนเล่นมันเลือกแบบรู้งาน มันก็จะเก่งนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้ามาดูที่ rank น้อยลงมาเลยอย่างเช่น Crusader เนี่ยก็จะเห็นว่าไม่มีฮีโร่ mid แบบ mid ธรรมชาติที่ติด top top ของ win rate เลยนะ เห็นปะคือซุดเนี่ยคือน่าจะดีสุดละซุด mid เนี่ยผมว่าถ้ามือใหม่นะถ้าเป็นฮีโร่ mid ธรรมชาตินะซุดเนี่ยดีสุดแล้วเพราะมันเล่นง่ายมันเดินเดินผ่าผ่ามันไม่ค่อยโดนแบบ เขาเรียกอะไรโดนชาร์จด้วยอะ ถ้าไม่ติดว่า draft ศัตรูเป็น draft ตัวฆ่าทุกตัว แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้ายิ่ง rank น้อยเนี่ย โอกาสที่มันจะเป็น draft ตัวฟาร์มเนี่ยจะมีเยอะกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตัว mid เนี่ยก็ถ้าให้แนะนำง่ายๆก็คือถ้าเป็น มือเก่าก็รู้อยู่แล้วแหละ ก็เลือกตัวถนัดตัวอะไรก็ไม่ได้อะไรกับ meta มากมายหรอกช่วงนี้ไอตระกูลสปิริตก็เล่นไม่ค่อยได้ด้วยนะ ส่วนถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยก็เอาพวกตัว carry ไป mid ได้เลยนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ คืออย่างเช่นถ้าชอบ Wraith King ก็เอา Wraith King mid ถ้าชอบ Phantom Lancer ก็เอา Phantom Lancer mid คือ treat ซะว่า mid เป็น carry ได้เลยนะ Drow Ranger mid ก็ได้นะถ้าเป็น ผมว่าถ้าเป็นสัก Crusader ลงไปเนี่ยตัวอะไร mid ก็ได้นะ ถ้าเป็น Archon Legend เนี่ยก็อาจจะนิดนึงนิดนิดเดียวนะคือมีผลนิดเดียวแต่ถ้า Ancient ขึ้นไปมันถึงจะมีผลเยอะเรื่องแบบ matchup ฮีโร่อะไรประมาณนี้นะ โอเคก็ประมาณนี้นะกับลาก่อย talk เรื่อง meta ฮีโร่ช่วงนี้นะสำคัญที่สุดนะทิ้งท้ายเรื่องนี้ก็คือ ความสนุกและความถนัดเนี่ยผมคิดว่าสำคัญกว่า meta นะสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคนที่สแปมฮีโร่บางตัวเป็นพันเกม ต่อให้ฮีโร่ตัวนั้นหลุด meta ไปก็คิดว่าน่าจะยังเล่นได้โหดเล่นได้เทพ และ win rate ก็น่าจะเยอะอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นก็ เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับก็หาที่ตัวที่ตัวเองชอบ แล้วก็ตำแหน่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็ลุยเต็มที่นะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ และนี่ก็คือคลิป patch ใหม่ 7.29c แล้วก็ฮีโร่ในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะว่าตอนนี้เนี่ยเล่นตัวอะไรอยู่ตัวไหนเก่งรู้สึกว่าตัวไหนอ่อนก็มาพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อยก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ เกม Dota มันๆรอคุณอยู่เช่นเคย แทบทุกวันนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะ แล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ